ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทางด้านของจิตอาสาพระราชทานนะครับพัฒนาคลองแม่ข่าในพื้นที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมแก้ปัญหาเกี่ยวกับวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำป้องกันน้ำเสียแล้วก็อุทกภัยด้วยครับ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานของจิตอาสาพระราชทานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าณคลองแม่ข่านะครับบริเวณสะพานหน้าบ้านดาราลายตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากปัจจุบันครับคลองแม่ข่าก็ยังประสบปัญหาน้ำเน่าเสียมีวัชพืชและผักตบชวาหลายพื้นที่ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจนะครับจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงใหม่จึงได้หาทางแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาคลองแม่ข่าตลอดทั้งสายทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงและได้มอบหมายให้ มีหน้าที่ความรับผิดชอบในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคลองแม่ข่าในแต่ละช่วงตั้งแต่อำเภอแม่ริมจนถึงเขตอำเภอหางดงครับ
สำหรับการพัฒนาคลองแม่ข่าในพื้นที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมในครั้งนี้นะคะก็มีประชาชนจิตอาสาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วค่ะหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมกันพัฒนาทั้งการกำจัดวัชพืชผักตบชวาเศษกิ่งไม้สิ่งกีดขวางทางน้ำในคลองแม่ข่านะคะเพื่อจะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์รวมไปถึงเตรียมความพร้อมรับน้ำในช่วงหน้าฝนนี้ด้วยค่ะ